วันเด็กปีนี้ห้ามพลาด เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญน้องๆ หนูๆ ร่วมกิจกรรมงานวันเด็กในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ณ สวนราชานุสรณ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกิจกรรมต่างๆ มากมาย รับแจกของขวัญของรางวัล ชมนิทรรศการผลงานนักเรียน ชมการแสดงบนเวที การบริการเครื่องเล่น สวนสนุกนานาชนิด อิ่มอร่อยกับอาหาร เครื่องดื่มฟรีตลอดงาน อย่าลืม เตรียมตัวให้พร้อมมาสนุกกับกิจกรรมงานวันเด็กกับเทศบาลเมืองลพบุรี ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ณ สวนราชานุสรณ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป
บ่ได้พ้อกันกับหมู่ ก็เลยเว้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกด้งขอบคุณอสม.เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ตลอดปีที่ผ่านมาได้ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีในการดำเนินการด้านสาธารณสุขเพื่อให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและในโอกาสประชุมประจำเดือนอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีในครั้งนี้ครับ ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เป็นประธานการประชุมประจำเดือนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเทศบาลเมืองลพบุรีหรืออสม.เทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีนางชุติรัตน์แก้วภักดีประธานอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีและเจ้าหน้าที่อสม.เทศบาลเมืองลพบุรีทุกชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยการประชุมประจำเดือนอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อติดตามการดำเนินงานในช่วงเดือนที่ผ่านมา การแจ้งข่าวสารด้านการสาธารณสุขให้แก่อสม.ได้รับทราบ พร้อมกับการสรุปผลการดำเนินโครงการและกิจกรรมในช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าอสม.มีบทบาทในการเป็นผู้นำ การดำเนินงานพัฒนาสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนและมีหน้าที่แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีประสานงานสาธารณสุขกับหน่วยงานต่างๆรวมถึงเป็นแกนนำ ในการชักชวนเพื่อนบ้านเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนางานสาธารณสุขของชุมชน เพื่อให้เป็นผู้ ให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้แก่เพื่อนบ้านและแกนนำสุขภาพประจำครอบครัว ในเรื่องต่างๆทั้งนี้อสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ถือเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนงานด้านสาธารณสุข ซึ่งต้องทำงานด้วยจิตอาสา เป็นงานที่ต้องใช้พลังใจ ต้องชื่นชมความดีและให้กำลังใจอสม.ทุกคนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง แข็งขัน โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า ตนเองตระหนักดีถึงความเสียสละของอสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่ได้อุทิศตนร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติงานอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมโดยสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามยังคงต้องอาศัยท่านทั้งหลาย เป็นกำลังสำคัญต่อไปในการจะทำให้ประชาชนในหมู่บ้านของท่าน เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และปฏิบัติเพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ตนเองครอบครัวตลอดถึงชุมชนโดยส่วนรวม หรือเป้าหมายการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนตลอดไป ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมสนับสนุนกิจกรรมของอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีอย่างเต็มที่ โดยโอกาสนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กล่าวขอบคุณอสม.เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ตลอดปี 2566 ที่ผ่านมา ได้ร่วมกับทางเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการจัดการด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พร้อมทั้งได้อวยพรปีใหม่ให้แก่คณะอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ จากนั้นนางชุติรัตน์แก้วภักดีประธานอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีได้ชี้แจงผลการดำเนินงานของอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีในช่วงที่ผ่านมาก่อนปิดการประชุม ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับ นายกด้งเผยน้องๆหนูๆเตรียมตัวให้พร้อมครับในการมาร่วมสนุกกับงานวันเด็กเทศบาลเมืองลพบุรีในปีนี้จัดเต็มจัดใหญ่เตรียมของขวัญของรางวัลมากมายไว้แจกหนูๆน้องๆรวมทั้งจัดบริการอาหารเครื่องดื่มฟรีและจัดสวนสนุกไว้บริการเด็กๆเพื่อคืนความสุขความสนุกให้กับเด็กๆครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าถึงการเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 โดยในปีนี้ตรงกับวันที่ 13 มกราคม 2567 ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นในเวลา 16:30 น.เป็นต้นไปณสวนราชานุสรณ์อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เห็นว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะในช่วงเช้าหลายหน่วยงาน ได้จัดงานวันเด็กอยู่แล้ว เพื่อให้ผู้ปกครองได้พาบุตรหลานไปร่วมงานวันเด็กกับสถานที่ต่างๆ และในช่วงเย็นจะได้กลับมาร่วมสนุกสนานกับงานวันเด็กแห่งชาติของทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้อย่างเต็มที่ โดยในปีนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี และโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย โดยโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการออกบูธจัดนิทรรศการเพื่อเสริมสร้างความรู้และความสนุกสนานให้แก่เด็กและเยาวชน นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวต่อว่าการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของเทศบาลเมืองลพบุรีในครั้งนี้ ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนว่า เขาเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของสังคม และจะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าสืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต โดยเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีจะจัดขึ้นนั้น จะทำให้เด็กและเยาวชน ได้รับความรักความอบอุ่น ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็กรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ที่มีต่อครอบครัวชุมชนสังคมได้ โดยในปีนี้ได้มีการเตรียมของขวัญของรางวัลไว้แจกให้กับเด็กที่มาร่วมงาน การบริการเครื่องเล่น ความสนุกสนาน กับเครื่องเล่นสวนสนุกนานาชนิด กิจกรรมการแสดงบนเวที การบริการอาหาร การจัดกิจกรรม นิทรรศการ การแข่งขันเกม เครื่องดื่มฟรีตลอดงาน โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า ปีนี้งานวันเด็กแห่งชาติของเทศบาลเมืองลพบุรีจัดใหญ่จัดเต็มอย่างแน่นอน มีของขวัญให้กับน้องๆหนูๆได้เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาสนุกกับงานวันเด็กแห่งชาติของเทศบาลเมืองลพบุรีในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ณ สวนราชานุสรณ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไปครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ